ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ฝ่ายธรรมะ ฝ่ายอธรรม เรื่องนายพลศรีกากีคงต้องว่ากันอีกหลายยก มันไม่มีทางจบที่รุ่นเราหรอกครับ เพราะตัวองค์กรทัศนคติของคนในองค์กรยังเหมือนเดิมทุกประการ แนวทางแก้ไขก็พูดกันไปเยอะแล้ว แต่มันไม่เคยมีการลงมืออย่างจริงจัง เพราะการเมืองยังได้ประโยชน์จากตำรวจ และตำรวจเองก็ยังได้รับประโยชน์จากการเมืองอยู่ จบเรื่องบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กก็มีเรื่องใหม่ให้ข่าวคละคลุ้งอยู่ดี คงคล้ายปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชั่นกระมัง ปลดปล่อยเรื่องอื้อฉาวไม่มีจบสิ้น ฉะนั้นข่าวตำรวจไม่มีเก่าจะใหม่สดอยู่เสมอ แต่จะพูดถึงทุกวันคงได้วิงเวียนคลื่นไส้พะอืดพะอมเป็นแน่แท้ เรื่องความเห็นแตกแยกเป็นสองฝ่าย หากคิดโดยบริสุทธิ์ใจ ถือเป็นความต่างที่งดงามตามระบอบประชาธิปไตย เมื่อไรก็ตามที่เห็นต่างเพราะผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ในด้านไหน มันก็คือจุดเริ่มต้นของความชิบหาย เห็นเขายังถกเถียงกัน เรื่องหนัง สองสี่เจ็ดห้า Dawn of Revolution วิวัฒน์จิโรจน์กุล ผู้กำกับหนังเรื่องนี้บ่นผ่านโซเชียล ดูแล้วน่าเห็นใจจริงๆ วันหนึ่งผมไม่รู้จะไปต่อยังไงแล้ว ผมจึงไปพิพิธภัณฑ์พระปกเกล้า พนมมืออธิษฐานต่อพระองค์ว่า ถ้าผมทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ขอให้ผมหมดหนทางไปต่อ ให้งานนี้ล้มเหลว และไม่สามารถเผยแพร่ได้ แต่ถ้าผมทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ขอพระองค์ทรงช่วยให้มีปาฏิหาริย์ ทำให้ผมสามารถทำงานนี้เสร็จและประสบผลสำเร็จ ผมไม่รู้หรอกว่าปาฏิหาริย์หรือความดันทุรัง แอนิเมชันตัวนี้มันจึงมาถึงจุดหมายปลายทางได้ เราเจ็บปวดที่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของพระองค์ท่าน ที่เป็นผู้ซึ่งคอยประนีประนอม ประสานและประคอง ให้การเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นไปอย่างราบรื่นที่สุด แต่กลับถูกกล่าวร้าย ถูกกระทำต่างๆนานา แม้จนปัจจุบัน ผมไม่ค่อยสนใจเรื่องการถูกชี้ว่าเป็นฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ ทุกคนต่างเป็นตัวเอกในเรื่องราวของตัวเอง เป็นเรื่องปกติ เราเพียงแค่ต้องการคืนความเป็นธรรมให้พระองค์ท่าน และคนไทยจำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ ก็สืบเนื่องจากความเห็นต่างของสุดาพนมยงค์ ดุษฎีพนมยงค์ บุญทัศนกุล ทายาทปรีดีพนมยงค์ มีความเห็นโต้แย้งหนังเรื่องนี้ผ่านโซเชียล เมื่อประมาณสองปีที่แล้ว เคยมีการสร้างสื่อในลักษณะใส่ร้ายและโจมตีการอภิวัตสองสี่เจ็ดห้า แต่ไม่ได้รับความสนใจจากสังคม จึงไม่ประสบความสำเร็จในการปลุกกระแสดังกล่าว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การต่อสู้ระหว่างฝ่ายธรรมะและฝ่ายอธรรม ยังคงดำเนินต่อไปอีกในสังคมอย่างยาวนาน ขอบคุณกรรมการทุกท่านที่ได้ช่วยกันพิจารณาวิถีทางรับมือกับกระแสดังกล่าว และขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านยืนหยัดอยู่กับความถูกต้องเสมอไป มันมีประเด็นฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรมขึ้นมา แล้วใครจะเป็นคนตัดสิน เหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า มีหลากหลายแง่มุม แม้กระทั่งในหมู่คณะราษฎรเอง ก็ยังแยกเป็นฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรม ตัดสินยากครับว่าใครเป็นฝ่ายไหน แต่จารึกในอดีตมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ และพอจะบอกได้ว่าใครคือฝ่ายธรรมะ ใครเป็นฝ่ายอธรรม มีข้อมูลยาวยืดจากสถาบันพระปกเกล้า หอจดหมายเหตุแห่งชาติ รวมไปถึงห้องสมุดสภาผู้แทนราษฎร หลวงพิบูลสงครามกล่าวไว้เมื่อครั้งการแก้ร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติมบทเฉพาะกาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ในสภาผู้แทนราษฎร ผมขอยืนยันว่าในชั่วชีวิตเรา บางทีลูกเราด้วย จะต้องรบกันไปอีก และแย่งกันในระบอบเก่ากับระบอบใหม่นี้ เพราะเหตุเราจะต้องประสานกัน เราต้องการความสงบสุข เราต้องการสร้างชาติ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั้น เราจึงไม่ได้ทำอะไรเลยกับพวกที่เห็นตรงกันข้าม ใครจะไปไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ เมื่อเปรียบกับในต่างประเทศ ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าเราทำมาผิดกันไกล เช่นฝรั่งเศสปฏิวัติกัน เขาก็ฆ่ากันนับพันๆคน จนถึงกับเอาใส่รถใส่เกวียนไปฆ่ากัน ส่วนเราเปลี่ยนกัน เปลี่ยนทั้งพระมหากษัตริย์ เปลี่ยนทั้งอำนาจอะไรต่ออะไรด้วย เราก็ไม่ได้ทำอะไรกันเลย ไม่ได้มีการเสียเลือดเสียเนื้อกันเลย และผมว่าในชีวิตเรา ในชีวิตลูกของเรา พวกรักระบอบเก่าแก้แค้นก็ไม่หมด เพราะว่าเราปล่อยไว้ อย่าว่าแต่การเปลี่ยนระบอบการปกครองและเปลี่ยนพระมหากษัตริย์เลย ขอให้มองดูใกล้ๆ การเปลี่ยนแต่พระมหากษัตริย์ ตัวอย่างสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า เปลี่ยนจากพระเจ้าตากมาแล้ว ฝ่ายพระเจ้าตากเป็นอย่างไร ฝ่ายพระเจ้าตากต้องถูกประหารชีวิตหมด ถึงกระนั้นก็ดี ตอนหลังก็ยังปรากฏว่ามีการแย่งกันอีกเล็กน้อย นี่ตัวอย่างที่เราเป็นมาแล้ว แต่เราไม่ได้ทำอันตรายใครเกินเหตุ จึงทำให้พะวักพะวนอยู่ แต่ห่วงพวกรักระบอบเก่า พวกเราขอให้หมดปิดฉากพยาบาทกัน แต่พวกตรงข้ามเขาไม่ยอม ก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร เขาแสดงท่าทีว่าต่อให้ถึงลูกหลานเหลนของเราก็ต้องรบกันอยู่นั่นเอง ความหมายของหลวงพิบูลสงครามคือควรจะถอนรากถอนโคนตั้งแต่แรก อีกด้านหนึ่ง บันทึกของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเล่าถึงเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปรากฏความตอนหนึ่งว่า ถ้าเราจะรบโดยใช้ทหารหัวเมืองหรือ นั่นเป็นของแน่ที่เราอาจทำได้ แต่ฉันไม่ยินยอมเลยแม้แต่ชั่วขณะเดียวเพราะเจ้านายในกรุงเทพอาจถูกฆ่าหมด ฉันรู้สึกว่าฉันจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่เปื้อนโลหิตไม่ได้ สมเด็จกรมพระสวัสดิ์แนะนำตลอดเวลาให้ยินยอมกลับกรุงเทพและช่วยคณะราษฎรจัดตั้งการปกครองโดยมีกษัตริย์และรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็เป็นของที่ฉันเคยอยากทำมานานแล้วแต่ว่าฉันเสียขวัญ และความจริงขณะนั้นคือ คณะผู้ก่อการได้จับพระบรมวงศานุวงศ์ผู้ใหญ่เป็นตัวประกัน อาทิ สมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์อภิรัฐมนตรี สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพอภิรัฐมนตรี พลตรีหม่อมเจ้านินประภัสสรเกษมศรีเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก พลตรีหม่อมเจ้านักขัตตมงคลกิติยากร พลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ ผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกฝ่ายยุทธการ และพลโทพระยาศรีราชเดโชชัยสวัสดิ์บุญนาคเสนาธิการทหารบกเป็นต้น และเมื่อคณะราษฎรได้ตัวประกันคนสำคัญมาครบจึงได้ออกประกาศว่า ด้วยบัดนี้คณะราษฎรได้จับพระบรมวงศานุวงศ์มาไว้เป็นประกันแล้วถ้าผู้ใดขัดขวางคณะราษฎรผู้นั้นจะต้องถูกลงโทษและพระบรมวงศานุวงศ์จะต้องถูกทำร้ายด้วย การพูดถึงคณะราษฎรในระยะเริ่มแรกต้องเหมารวมทั้งหมดมิอาจแยกย่อยเป็นฝักฝ่ายเพราะมีความขัดแย้งกันเองได้ ฉะนั้นเริ่มแรก สองสี่เจ็ดห้า จึงปรากฏฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรมขึ้นมา ก็ตัดสินกันเองว่าใครเป็นฝ่ายไหน แต่ที่แน่ๆ ฝั่งที่อ้างตัวว่าเป็นฝ่ายธรรมะแย่งชิงอำนาจกันเองอย่างดุเดือดหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองได้ไม่นาน ปรีดีพนมยงค์ ซึ่งได้รับการยกย่องเป็นรัฐบุรุษก็เป็นหนึ่งในตัวละครช่วงชิงอำนาจ กบฏวังหลวงเกิดขึ้นหลังรัฐประหารปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กลุ่มปรีดีหมดอำนาจและต้องหนีไปต่างประเทศ สองปีให้หลังพยายามกลับมาชิงอำนาจคืนจากรัฐบาลหลวงพิบูลสงครามผ่านเครือข่ายขบวนการเสรีไทยและกำลังจากทหารเรือ ปรีดีเชื่อมั่นว่าจะได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากกองทัพเรือ เมื่อเตรียมการดีแล้วปรีดีและคนสนิทเดินทางจากกวางตุ้งพร้อมด้วยอาวุธจำนวนมากมาถึงประเทศไทยในราววันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพั สี่ร้อยเก้าสิบสอง และได้จอดเรือที่บริเวณเกาะเสม็ด หลวงพิบูลสงครามระแคะระคาย สุดท้ายจบอย่างที่ทราบกัน คณะของปรีดีเป็นกบฏ แต่หากวันนั้นปรีดีชนะจะเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารที่ฝ่ายประชาธิปไตยแสดงความรังเกียจกันนักหนา อยากให้ใครเป็นฝ่ายธรรมะฝ่ายอธรรม ก็จิ้มเอาเองครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty